ในโลกใบนี้ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรม กฎแห่งกรรมนั้น เที่ยงแท้เสมอ คิดอย่างไร ได้อย่างนั้น ทำอย่างไร ได้อย่างนั้น หยุดการมองลบ คิดลบ พูดในทางลบ นอกจากตัวเองเกิดทุกข์แล้ว ยังทำให้ผู้อยู่รอบตัวเรา เป็นทุกข์ตามไปด้วย ควรหลีกเลี่ยงคนที่คิดในทางลบ เพราะมันทำให้ชีวิตเรา ติดลบไปด้วย การแผ่เมตตา คือการคิดบวก พูดบวก มองหาแต่สิ่งดีๆ ดูเหมือนว่า มันจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก แต่ความเป็นจริงแล้ว เมื่อฝึกจนติดเป็นนิสัย ก็จะเป็นเรื่องง่าย เพราะโดยธรรมชาติ คนเราชอบใคร เราก็อยากจะไปหาคนนั้น เรารักใคร เราก็อยากยกให้เขาหมด มีอะไรเราก็ให้เขาหมด โดยที่เราไม่รู้สึกเสียดาย แม้บางครั้ง เขาไม่อยากได้ เราก็ยังอุตส่าห์ยัดเยียดให้เลย ถ้าพอใจ ภูมิใจ แต่ถ้าเขาไม่รับ ก็อาจจะเสียใจบาดลึก หาว่าเขาไม่สนใจ ไม่ใส่ใจ ไม่ยินดีต้อนรับ จากรักก็จะกลายเป็นร้ายได้ เมื่อมาถึงคนที่เราเกลียดชัง เรื่องจะแบ่งใจให้ ไม่มีอยู่แล้ว เรื่องง่ายก็มักจะเป็นเรื่องยากเสมอ จึงจำเป็นต้องหาวิธีแผ่เมตตาอย่างแยบคาย โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์เวลาเกลียดชังใคร แม้แต่เงาเราก็ไม่อยากเห็น มีอะไรเราก็ไม่อยากให้ เราไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนคนนั้น ต้องการเดินคนละเส้นทาง ห่างกันได้เท่าไหร่ยิ่งดี แต่เขาลืมคิดไปว่า อารมณ์ เราหนีตัวเองไม่ได้ ยิ่งวิ่งหนี มันก็ยิ่งวิ่งตาม ความโกรธ ความเกลียด มันมักจะวิ่งตามขนาบเราอยู่เสมอ บางทีก็วิ่งข้ามภพข้ามชาติไปกับเรา ก่อเหตุร้ายไม่สิ้นสุด ยุติความอาฆาตพยาบาทให้ได้ในชาตินี้ แผ่เมตตาให้อโหสิกรรมกันให้ได้ในชาตินี้ จะมีใครคิดบ้างไหมว่า ศัตรูบางคน ตั้งความปรารถนา ขอไปเกิดเป็นลูกของเราก็มี เพื่อจะได้เผาผลาญชีวิตจิตใจของเราให้ถึงที่สุด เช่นลูกบางคนเกิดมาเพื่อผลาญทรัพย์สินสมบัติของพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่เกิดทุกข์ สอนไม่ได้ บอกไม่ฟัง ทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ไม่มีความภูมิใจในตัวลูก มีแต่ความกัดกลุ่มในใจ บางคน พ่อแม่ถึงขนาดตัดขาดจากความเป็นพ่อแม่ลูกกันเลยก็มี สิ่งเหล่านี้เราต้องมองให้ออกและแก้ที่ต้นเหตุ ระบบของความคิดของเราให้ได้ แต่ที่น่าแปลกเหลือเกิน คนเราเมื่อชังใครมากๆก็มักจะได้เกี่ยวข้องกับคนคนนั้น ไม่อยากเห็นหน้าใคร ก็มักจะได้เห็นเขาอยู่บ่อยๆยิ่งเกลียด ก็ยิ่งได้อยู่ใกล้ ขนาดบางคน ถึงขั้นมาอยู่เป็นคู่ชีวิตกันเลยก็มี เวรกรรมมีจริง ผลของการอาฆาตพยาบาทมีจริง ในเมื่อ ผลของการอาฆาตพยาบาท ให้ผลร้ายขนาดนี้ อะไรที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ พลังงานความคิดที่เราไม่ยอมปลดปล่อยอารมณ์ออกไปนั่นเอง ที่เป็นเหตุลองสังเกตดูดีๆ เราเกลียดเมื่อใด ก็เหมือนกับเรากำลังทาสี บนผ้าที่กำลังจะเลือนหายไป เราคิดโกรธเมื่อใด ก็เท่ากับว่าเรากำลังตอกย้ำความคมชัดทางความรู้สึกขึ้นมาอีกครั้ง เป็นการเติมมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมที่มีต่อคนคนนั้น ให้คงเหลืออยู่ตลอดเวลา ทั้งๆที่มันกำลังจะจางหายไป คนเรา ชอบพูดถึงคนที่เราเกลียด เมื่อพูดบ่อยๆอารมณ์นั้นก็จะฝังแน่นในจิตใจ แม้ไม่ปรารถนาจะเก็บคนคนนั้นไว้ แต่หารู้ไหมว่า นั่นคือการนำขยะที่เน่าเหม็น มาเก็บไว้ในใจของตนเอง ในที่สุด เราก็เต็มไปด้วยอารมณ์ของความเกลียดอารมณ์เน่าเฟะในจิตใจของเรา พึงจำไว้ว่า คนที่เราโกรธแค้น หยุดพูด เราก็หยุดคิด หยุดคิด มันก็เลือนหาย เพียงแต่เราอดใจไม่ไหว มักย้ำคิดย้ำทำย้ำพูดอยู่กับเรื่องเดิมๆที่ไม่เคยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมา ก็เพราะว่า สติของเราไม่ชัดคมพอ กับความรุนแรงของอารมณ์การยับยั้งชั่งใจไม่เข้มแข็ง จึงเหยียบย่ำทำกรรมในใจของตนเอง ขอให้สังเกตดูให้ดีๆ เรื่องนิดเดียว สามารถบานปลายได้ด้วยคำพูดเพียงนิดเดียว บางที เราพูดนิดเดียวแต่คนฟังนำไปขยายต่อความอีกเป็นสิบ พูดสองคำก็นำไปขยายต่อความอีกนับไม่ถ้วน ความเกลียดชัง อาจเริ่มจากจุดเล็กนิดเดียว จากคำพูดของเรา เพราะปากของเราเอง การปรับทุกข์ ในบางครั้ง ก็ไม่ต่างอะไรจากการเติมเชื้อเพลิงให้ตัวเอง เติมเชื้อแห่งความอาฆาตพยาบาทลงไปในจิตใจของตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงหาวิธีแผ่เมตตาให้ถูกต้อง คือแผ่เมตตาให้ถึงศัตรูให้ได้ เพื่อให้ความเป็นศัตรูในใจของเราและเขา หมดสิ้นไป ยุติวิบากแรงกรรมข้ามภพข้ามชาติให้ได้ในชาตินี้ เพื่อจะได้ไม่ต่อวิบากแรงกรรมให้ข้ามภพข้ามชาติต่อไปอีก การแผ่เมตตาให้กับคนที่เรารัก มันก็เหมือน การเอาน้ำเทลงจากที่สูง กำลังของมันมาก แต่พอเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราจะแผ่เมตตาให้กับคนที่เราเกลียด มันช่างยากเหลือเกิน ไม่ต่างอะไรจากการเทน้ำลงจากที่ต่ำขึ้นฟ้า แต่ถึงแม้มันจะยากสักปานใด เราก็จะต้องทำ และก็ฝืนทำให้ได้ เมื่อเราเปิดใจทำให้บ่อยๆ จนเกิดเป็นอารมณ์ที่ชิน มันก็จะทวนกระแสกลับจากสูง ลงมาต่ำได้เช่นเดียวกัน แล้วเราก็จะมีกำลังแผ่เมตตา ให้กับคนที่เราโกรธ คนที่เราเกลียด คนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราได้โดยง่าย ไม่นานนัก ปมที่มีอยู่ในหัวใจของเรา มันก็จะหลุดออกไป เราจะไม่คิดถึงมันอีก มันจะเลือนลางจางหายไป จนถึงในที่สุด อารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด ความเป็นศัตรู มันก็จะเบาบางจางไปจากหัวใจของเรา แทบจะมองไม่เห็น เหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า อภัยทาน คือทานอันยิ่งใหญ่ เป็นทานที่นำให้เราสู่ความพ้นทุกข์ หากว่าวันนี้เราโกรธ เราเกลียด เราอาฆาตพยาบาทใครอยู่ ปลดปมในใจของตัวเองเสีย หยุดโกรธได้ ใจเราก็เป็นสุข เจริญพร